ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนโนนคำวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ภายใต้การบริหารการจัดการสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการพิสิทธิ์ศักดิ์สุขชาลี โรงเรียนโนนคำวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง หมู่ หก ตำบลนาขาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ โรงเรียนโนนคำวิทยา มีครูและบุคลากรรวมทั้งหมด ยี่สิบ คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หก คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของนายพิสิทธิ์ศักดิ์สุขชาลี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนโนนคำวิทยารองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนคำวิทยา นายพิทักษ์ ศักดิ์เติม รองผู้อำนวยการชำนาญการ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โอเน็ต และทดสอบข้อสอบพิซซ่า และผลการจัดการศึกษา นักเรียนเข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละเก้าสิบ อาทิเช่น นางสาวรุจิราขจรเนตร หลักสูตรพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นางสาวสุภัทราโกการัตน์ หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวอาทิตย์อุ่นเรือน หลักสูตรนิเทศศาสตร์ แขนงการโฆษณา และการสื่อสารดิจิทัล มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นายศพลเอกพันธ์ หลักสูตรการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายศพลประดับเขต หลักสูตรคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้ส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ให้มีการพัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น ครูได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลดีเด่น เนื่องในวันครู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ครูดีเด่น กิจกรรมแนะแนว นางสาวนภาพรจันสด ครูดีเด่น กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา นายวิสันพยุงวงศ์ ครูดีเด่น กลุ่มสารวิทยาศาสตร์ นางสาวอรุณีอุทรักษ์ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนผ่านการติดตามตรวจสอบภายใน ด้านการเงิน บัญชีของสถานศึกษาได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน อยู่ในระดับดีมาก ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานภายนอก ทั้งด้านงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และโอกาสต่างๆ ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนา ในทุกด้านอย่างมีมาตรฐาน ด้วยความพร้อมของสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนโนนคำวิทยาได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและในระดับภูมิภาค
ผ่านการประเมินได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิภาพและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและนักเรียนในการประกวดแข่งขัน การจัดทำคลิปวิดีโอหนังสั้น และเพลงตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ คณะครูและนักเรียนในการประกวดแข่งขัน การจัดทำคลิปวิดีโอหนังสั้น และเพลงตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์ ผลงานประเภทเพลง ได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคสาม
โรงเรียนโนนคำวิทยา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมด้านดนตรีกีฬา โดยจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ